ออกจากโซเชียลไปเลย เป็นไงครับเมื่อรู้หมายไปถึงทุกท่านรู้ข่าวหรือยังว่ารูโบเนี่ยมีปัญหาเรื่องกับทางบ้านรู้ยัง ทุกท่านรู้ยังและตอนนี้ครับประกาศไปถึงน้าไหลนะครับหมายของน้าไหลนะครับนะกำลังเดินทางไปถึงบ้านรูโบแต่หมายของผมเดินทางไปแล้วแล้วหมายสองเดินทางไปถึงบ้านรูโบแล้วแล้วทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้ทางครอบครัวที่บุรีนะครับนะที่บุรีเนี่ยมีปัญหากับรูโบนะ เขาไม่พอใจว่าทำไมต้องมีหมายมาสองหมาย แล้วเนี่ยหมายของน้าไหลกำลังจะไปเนี่ยรู้ยัง ฮะรู้ยังเนี่ยหมายของน้าไหลกำลังจะไปหารูโบอีกตอนนี้ครอบครัวทะเลาะกันรู้กันยังครับ รูโบทะเลาะครอบครัวนะครับตอนนี้ครับทุกคนรู้กันหรือยัง ทะเลาะกับสามีด้วยนะครับ รู้เรื่องกันยังสายข่าวรายงานมา มันถึงไม่ขึ้นไลฟ์ไงเพราะนี่แหละไปเชื่อฟังอีปอบ นี่แหละไปเชื่อฟังอีปอบ ไอ้ข้าวแกงนี้ดีหยุดก่อนนะครับข้าวแกงนี้ไอ้ข้าวแกงนี้ พ่อค้าข้าวแกงนี่โชคดีนะมันหยุดก่อนนะ ถ้าพ่อค้าข้าวแกงไม่หยุดโดนอีก พ่อค้าข้าวแกงมันรู้ทันไงว่าอยู่กับอีปอบสวยหมดพ่อค้าข้าวแกงก็ไม่ได้เอาอีปอบนะรู้กันยัง ทุกวันนี้ไม่ได้มีช่องไหนเอาอีปอบเลยมีแค่อีรูโบ นะครับ แล้วก็คดีไก่ขาหมูกับรูโบ23นี้ก็จะเป็นการนัดไต่สวนมูลฟ้อง นะครับ ในวันที่23นี้ ใครนะนักเกียรติต่างชื่อรูโบมือฝาครับอีหน้าบวมๆครับ นะครับในนิทานเรื่องนี้ครับพี่แหม่ม นะครับอยู่กับอีปอบบรรลัยทุกตัวไอ้ข้าวแกงถอนตัวทานโชคดี ดูแต่ละคนแต่ละคนโดนคดีฟาร์มกันหมดเพราะไปเชื่ออีปอบ เห็นไหมครับพี่โล้นก็โดนคดีฟาร์มเพราะอีปอบเห็นหรือยังอะ เห็นหรือยังครับพี่โล้นก็โดนคดีฟาร์มเพราะอีปอบ ไอ้กากก็โดนเพราะอีปอบ เห็นหรือยังครับเห็นกันหรือยังอะ แต่ละตัวแต่ละตัว อีแมนจูใช่ป่ะอีแมนจูอะแมนจูก็ได้ ตอนนี้ครอบครัวแมนจูมีปัญหากันนะครับทุกคน รู้กันยัง ทุกคนน่ะหลายคนน่ะเอื่อมละอาอีปอบแต่เขาก็ไม่กล้าพูด เพราะเกรงใจอีดำเข้าไปคอมเมนต์เยอะๆล่าสุดคอมเมนต์ว่าไงสิครับไม่พอใจครับ ไม่พอใจล่าสุดโพสต์เสียใจเข้าไปคอมเมนต์ช่องอีปอบเสียใจครับ เสียใจแล้วครับ ล่าสุดนี้นะครับเข้าไปคอมเมนต์ช่องอีปอบนะครับ จระเข้เอามาให้ดูครับ นะครับจระเข้มาให้ดูครับ นางเข้าไปคอมเมนต์ว่ายังไงครับนิทานเรื่องนี้ครับเสียใจ ฉันเสียใจ ตรงที่เราใจดีเกินไปนะคะ ดิฉันเสียใจมากเลยค่ะ ฉันอยากเอาสำลีอุดจมูกตัวเองจริงๆนะคะ การที่เอาสำลีอุดจมูกนั่นคือคนตุยนะครับนั่นคือคนตุยนะครับทุกท่าน ตุยนะครับสังเกตไหมคนตุยเอาสำลีอุดจมูกแล้วก็อุดหู อีนี่อยากตุยนะครับนี่อยากตุยนี่รู้ยัง แม่ขอสัก100ไลค์ครับนี่อยากตุยนี่ จะเอาสำลีอุดจมูกคนที่เอาสำลีอุดจมูกก็คือคนตุย <laughs> ที่ฉันนะคะ นี่ฉันอยากเอาสำลีอุดจมูกตัวเองจริงๆเลยนะคะ คำว่ากตัญญูนะคะ มันใช้ไม่ได้กับยุคนี้จริงๆมึงเคยกตัญญูกับใครมึงเคยกตัญญูใครกับพ่อแม่มึงยังไม่กตัญญูเลยอีเวน กูถีบหลบถีบตกเป ฮะ มึงเคยกตัญญูใครกับพ่อแม่มึงยังไม่กตัญญูเลยกูถีบตกเป โอ้โห เน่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 ฉันเสียใจเสียอกเสียใจ นะคะพิทยาสวัสดีค่ะ โอ้โห จะเอาสำลีอุดจมูกตุยครับเอาเลยครับไป มึงจะรอช้าอยู่ใหญ่ล่ะ เอาสำลีอุดจมูกตุยไปเลย นะแม่ฉันเสียใจฉันเสียใจนะคะ ฉันเสียใจ ไม่พอค่ะ ผัวค่ะ ผัวใหม่นะคะ ผัวใหม่คอมเมนต์นะคะ สงสารดำจังเลย ขอพลังใจให้กับดำหน่อยนะคะ หน่อยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องทำงานหนัก ตกเย็นมาก็สวดมนต์สวดมนต์แล้วก็หลับปั๊บเลยค่ะ อีดำเนี่ยสวดมนต์อีดอกวัดยังไม่เข้าสวดมนต์พนะ พนะ พี่มงคลสวัสดีครับ อีดำสวดมนต์มึงสาบานสาบานกูไหมไอ้เป็ด ฮะแม่ออกมาเลียแคมเมียหน้าดูเลยนะมึงนี่นะ โอ้นะขอบคุณพลังใจจาก FC แม่ๆทุกคนนะคะ กิจวัตรประจำวันของน้องดำก็ตื่นเช้ามาเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสองแม่ลูกคนนี้นะคะก็ได้กำลังใจดีๆจาก FC นะคะตื่นเช้ามาก็ต้องทำมาหากินนะคะเราก็แค่เป็นกำลังใจเพื่อให้เขาสองคนได้ไปต่อ ไปไหนอะ ไปไหน จะไปไหน ไปนรกไปนรกติฮะพวกมึงจะไปนรกกันติ ฮะนี่นะคะ ตกเย็นมาเขาก็สวดมนต์นะครับเขาก็สวดมนต์แล้วเขาก็หลับปุ๊บหลับปุ๋ยเลย อีดามเนี่ยสวดมนต์ ลูกมึงยังไม่ทำบุญให้เลยมึงจะไปสวดมนต์อะไร พี่จะมาแก้วสวัสดีครับ ลูกมึงยังไม่ทำบุญให้วัดมึงยังไม่เหยียบย่างกายเข้าไปเลยมึงจะไปสวดมนต์อะไร ฮะ โอ้โห กูหัวจะปวดอีดำสวดมนต์ใครเชื่อมั่งว่าอีดำสวดมนต์แม่ๆครับขอสัก100ไลค์นะครับแม่ๆก่อนที่ผมจะพาลูกชายผมไปงานวัดขอสัก100ไลค์นะให้พี่ครับกดหน้าจอ2ครั้งนะครับหรือว่าจิ้มหน้าจอคาไว้ครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับใครเชื่อว่าอีดำสวดมนต์กดเลข1ใครไม่เชื่อกดเลข9มาสิ พี่ชบาแก้วเชื่อไหม พี่ชบาใครเชื่อว่าอีดำสวดมนต์กดเลข1ใครไม่เชื่ออีดำสวดมนต์กดเลข9พี่โลตัสสวัสดีครับ จริงไหมพี่โลตัส พี่โลตัส อีดำสวดมนต์พี่โลตัส นะ ฝากพี่โลตัสไปหาน้องชายผมด้วยนะ ฝากบอกน้องชายด้วยว่าคิดถึง นะ พี่โลตัสเชื่อไหมว่าอีดำสวดมนต์พี่ ทุกคนเชื่อกันไหมเนี่ย ใจหยาบขนาดนั้นไม่มีทางสวดมนต์ <laughs> พี่โลตัส โอ้ย ฝากบอกน้องชายนะว่าคิดถึง นะจุ๊บจุ๊บ ไม่เชื่อใช่ไหมใช่ใครจะไปเชื่อเนี่ยมีกฎ พี่มณีการสวัสดีครับ พี่ดาว <laughs> ลูกมึงยังไม่ทำบุญให้วัดมึงยังไม่เข้าเลย มึงจะไปสวดมนต์อะไรพี่โลตัสพี่มณีการพี่เพียงฟ้าพี่รัฐา ผมถามทุกคนเนี่ยอะ ฝากบอกน้องชายนะว่าคิดถึง เจอนะขอเลียหูทีนึง นะครับหายงอนได้แล้วครับ <laughs> นะ คืออะไรคะไอ้เป็ด มึงจะอวยเมียมึงไปถึงไหนไอ้เป็ด